มาค่ะ มารุ่นที่ เก้า รุ่นสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับนี่เลยค่ะ CUV:e ค่ะ นี่ของ Honda นะคะ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันที่วิ่งในท้องถนนเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Bentley E CUV ตัวนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์นะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่นที่เป็น Standard แล้วก็ Connectivity ค่ะ นี่ จะบอกว่าไฟเขาสวยมากเลยนะคะ
จากตรงนี้ขออนุญาตลงเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงในงานดังมากและทำให้ไมค์ช็อตค่ะ CVUE มีทั้งหมด สอง type อย่างที่บอกคือ Standard แล้วก็ Connectivity ทั้ง สอง type มาด้วยกัน สอง สี คือสีดำกับสีขาว สอง type เนี่ยต่างกันแค่ขนาดของหน้าจอ ตัว Standard หน้าจอจะเล็กกว่า แล้วก็จะไม่สามารถเชื่อมกับแอป Honda Road Sync ได้ ส่วนตัว Connectivity หน้าจอจะใหญ่กว่า แล้วก็เชื่อมกับ Honda Road Sync ได้ ทำให้สั่งการด้วยเสียงได้นั่นเองค่ะ
ยังไม่มีขายค่ะทุกคน ยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะ ในบูธ Honda อันนี้เอามาแนะนำแต่ว่ามีให้เช่าค่ะ ในราคาตัว Standard นะคะ เช่าอยู่ที่เดือนละ สี่พัน บาทค่ะ สัญญา หนึ่ง ปี ส่วนตัวที่เป็นตัว Connectivity นะคะ จะเช่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะ จากปกติ สี่พันแปดร้อย นะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ไม่ได้อ่าไม่ได้ชาร์จเองนะคะ คุณสามารถเข้า swap ตามสถานี swap ได้เลย เขาจะมีแบตเป็นลิเธียมไอออนให้แบบนี้ สอง ก้อนนะคะ ขับต่อหนึ่งการชาร์จได้ประมาณ แปดสิบ กิโลค่ะและขับได้ไกลนะคะ ต่อหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้ง หน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ได้เปิดอ่าแล้วก็เขาบอกว่ามีฟังก์ชันในส่วนของการถอยหลังให้มาด้วยนะคะ นี่ปุ่มสตาร์ทอันนี้เปิดหน้าจอนะคะ กดปุ่มสตาร์ทคือเขาเงียบมากเลยนะคะทุกคนเขาจะมีหน้าจอเป็นแบบนี้เป็น ที เอฟ ที ให้นะคะ แล้วก็นี่สามารถที่จะเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้ได้นะคะ ที่ประกับแฮนด์เขาจะมีปุ่มควบคุมให้สี่ทิศทางนะคะ สามารถนี้ได้ ตอนนี้แบตของเขา low นะคะอันนี้นี่ก็จะสามารถเห็นฟังก์ชันต่างๆได้ ถือว่าใครที่แบบว่าอยากเห็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็อยากลองใช้รถไฟฟ้า อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ดีเลยค่ะ เพราะคุณ เพราะคุณยังไม่ต้องซื้อนะคะ เช่าขี่ก่อนเลยทำสัญญาแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะคะ กับรุ่น Standard อยู่ที่ สี่พัน บาทต่อเดือนค่ะ และรุ่นที่เป็น Connectivity อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ อันนี้ก็คือบูธ Honda ค่ะ ที่พาให้ชมในวันนี้นะคะอ่ะให้ดูภาพรวมบูธ Honda หน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นฝั่ง สอง ล้อนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรถหลากหลายรุ่นเลย แล้วคนเต็มบูธเลยนะคะ ทุกคน ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ นี่มองทางด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีฝั่งสี่ล้อมาด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าเขามีการควบรวมกันแล้ว เต็มๆใหญ่ๆ อลังการแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ งานมอเตอร์โชว์มีตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาถึงวันที่ หก เมษายนนะ อย่าลืมถ้ามางานมอเตอร์โชว์อย่าลืมมาที่บูธ Honda ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
แต่ไม่ค่อยได้ขับเลยนะ